สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้นะเราก็จะมารับคำท้านะ ก็จริงๆก็ต้องรับตั้งนานแล้วแหละเนาะ คำท้าที่หนึ่งกรุณาบอกรักเสาไฟนะคะคุณคานาอุ เอิมฉันรักเธอนะเสาไฟ เอ่อ ข้อต่อไปนะเธอต้องกอดแท็กนะจ๊ะ เออโอเค ข้อต่อไปอุ้มนะ คุณแท็กอุ้มนะกันนะ น่าจะเขินหนักเลยนะเนี่ย อ่าแล้วถ้าเกิดว่าสร้างตัวละครไม่เหมือนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่า ข้อแรกนะคะ กอดเราอ่ะ โอเคไหนๆก็สร้างแล้ว เอามาร่วมช่องด้วยเลยละกัน ต่อไปจับเพื่อนโยนลงน้ำ มึงทำอะไรฉัน โอเค ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ต่อไปก็แกล้งใครก็ได้ อืม โอเค ตบมือก็ได้ คำท้าต่อไปนะคะ ถีบแฟนหรือจิ้นก็ได้นั้น ขอไม่เตะนะคะ เพราะว่า เออเออเพราะคนดี ต่อไปแกล้งตาย อันต่อไปแกต้องแต่งเมดนะ ดีมาก แต่แต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีคนท้าให้แต่งเมดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็แต่งตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยแล้วกันเนาะ ต่อไปต่อไปก็แต่งเมดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ก็แต่งอยู่เนาะ โอเค ต่อไปแกต้องเต้นกลางห้างว่ะเพื่อน <laughs> โคตรน่าอายเลยนะ ต่อไปก็จูบจิ้น โอเค ดีมาก แกก็กล้าจูบเขาเนาะ แล้วแกก็ต้องเต้นต่อหน้าจิ้นอีกนะ เป็นแค่นี้นะช่างมันเถอะคำถามถัดไป ต่อไปนะ แกก็ต้องแกล้งนอนตุยนะ ไอเรื่องนี้เรื่องกวนตีนนี่ถนัดจริงๆเลยนะ ต่อไปนะ จูบแฟนหรือจิ้นก็ได้ ไม่เอา เราไม่จูบแล้ว เราอาย ต่อไปแต่งชุดแมวน่ารักน่ารัก ก็แต่งชุดแมวก็ต้องให้คนนี้แต่งนะคะ เพราะเราติดแต่งชุดเมดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ นะเหมียว มึงไม่ควรกอดกันเลยนะ จริงๆกอดกันไปก็กอดกันไปเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรับคำท้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ